กำแพงคอนกรีตความสูงกว่า เก้า เมตร ทอดตัวเป็นแนวยาวเกือบ สี่ กิโลเมตร เป็นปราการด่านสำคัญที่จังหวัดนครสวรรค์จัดสรรงบประมาณกว่า สามร้อย ล้านบาท ก่อสร้างขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วม หลังมีบทเรียนอันเจ็บปวดจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจนับหมื่นล้านบาท การก่อสร้างแนวกำแพงนี้ใช้เวลานานกว่าหนึ่งปีและด้วยความสูงที่สูงกว่าระดับน้ำท่วมครั้งก่อนประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ทำให้มั่นใจว่าจะสามารถปกป้องเขตเศรษฐกิจสำคัญให้รอดพ้นจากปัญหาน้ำท่วม
เขื่อนระดับที่เราก่อสร้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณบวก ยี่สิบแปดจุดห้า เมตร รทกนะครับ สูงกว่าระดับน้ำที่ท่วมเมื่อปี ห้าสี่เนี่ยประมาณ สามสิบ เซนนะครับ ก็คิดว่า ถ้าน้ำมาเท่ากับปี ห้าสี่ ก็สามารถป้องกันได้นะครับในส่วนนี้
ทีมข่าว NBT news focus ลงพื้นที่สำรวจสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจสำคัญ แม้จะผ่านมานานเกือบสองปี แต่ผู้คนส่วนใหญ่ยังคงจดจำเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ บ้านบางหลังยังคงเหลือคราบน้ำให้เห็นอย่างชัดเจน การสร้างกำแพงคอนกรีตในครั้งนี้ จึงสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้าน และพ่อค้าแม่ค้าในตลาดปากน้ำโพว่าจะไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเช่นในอดีต
เขื่อนเสร็จแล้วก็มีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะว่าน้ำคงไม่มาอีกแล้ว เพราะว่าถึงมาก็คงไม่ท่วมแหละ เพราะว่าเขื่อนสร้างอย่างแข็งแรง
จังหวัดนครสวรรค์หรือที่ผู้คนส่วนใหญ่เรียกกันติดปากว่าเมืองปากน้ำโพ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านได้ไหลมาบรรจบกันที่บริเวณตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมืองนครสวรรค์ ก่อนจะไหลลงสู่พื้นที่ภาคกลาง ถือเป็นแม่น้ำสายหลักสำคัญที่หล่อเลี้ยงผู้คนเป็นจำนวนมาก แต่เมื่อมวลน้ำมีมากเกินกว่าแม่น้ำสายนี้จะรับไหว ชาวปากน้ำโพจึงต้องเผชิญปัญหาน้ำท่วมสูงเกือบ สี่ เมตร ตึกรามบ้านช่องต้องจมอยู่ใต้น้ำนานนับเดือน และแม้ว่ามรสุมลูกใหญ่ได้พัดผ่านไปตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ชาวปากน้ำโพยังต้องจดจำไว้เป็นบทเรียน และช่วยกันหาแนวทางป้องกัน เพราะการสร้างกำแพงคอนกรีตป้องกันน้ำท่วมยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังมีบางจุดที่รอรับการจัดสรรงบประมาณจากโครงการบริหารจัดการน้ำวงเงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทของรัฐบาล หนึ่งนุชบุญมาวงศ์ NBT news focus